สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ เจอกันอีกแล้วสักหนึ่งคลิปนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้เราก็จะมาต้มเห็ดกันค่ะ เดี๋ยวยายสนจะมาอธิบายเรื่องต้มเห็ดนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ต้มอย่างไรนะคะ ถึงจะได้เห็ดที่ขาวสะอาดค่ะ แล้วเห็ดก็ไม่เป็นเมือกด้วยค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มกันค่ะ วันนี้ได้เยอะกว่าเที่ยวที่แล้วเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ มีแต่อ่อนๆอวบๆอวบๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต้มเห็ดกันค่ะ วิธีต้มเห็ดก็เหมือนที่ยายสนบอกนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องล้างค่ะ ไม่ต้องล้างค่ะ ยายสนจะต้มก่อนแล้วค่อยมาล้างค่ะ ถ้าล้างก่อนต้มโอ้โหยุ่งยากวุ่นวายมากค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เราต้มก่อนค่อยมาล้างนะคะ เดี๋ยวคอยดูค่ะ ว่ายายสนจะทำไงค่ะ ยายสนก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อนค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ แล้วก็เอาเห็ดลงไปค่ะ พอเขาเดือดขึ้นฟองเขาจะเยอะมากค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ พวกเห็ดผึ้งนะคะ ฟองมันขึ้นเยอะค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวมันจะล้นออกจากหม้อ ยายสนก็ใช้น้ำเย็นนั่นเองเทลงไปค่ะ เขาก็ยุบลงไปทันทีค่ะ เสร็จแล้วสักพักหนึ่งให้มันเดือดขึ้นมาค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ น้ำยายสนก็เอาน้ำส้มสายชูกั่นเทลงไปนั่นเองค่ะ ทำไมถึงต้องเอาน้ำส้มสายชูกั่นเทลงไปพี่ๆน้องๆค่ะ อันนี้แหละค่ะนางเอกเลยค่ะ นางเอกเลยค่ะ น้ำส้มสายชูกั่นจะไป ขจัดเมือกค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เห็ดที่เป็นเมือกเป็นยางยืดนะคะ ยางก็จะหดลงไปค่ะ เห็นไหมคะ ขาวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ตอนแรกในคลิปวิดีโออันนั้นเห็นไหมคะ ที่ว่าไม่ได้ใส่น้ำส้ม อันนี้ใส่น้ำส้มค่ะ จะขาวแตกต่างกันเลยค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เห็นได้ชัดเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำของเขาที่เคยเหนียวเป็นยางยืด น้ำเขาก็จะใสขึ้นมาทันทีค่ะ ก็ลองเอาสูตรยายสนไปลองทำดูนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ ก็แค่เอาน้ำส้มสายชูกั่นใส่ลงไปนั่นเองค่ะ เราจะให้มันเดือดสักพักไม่ต้องให้เดือดนานค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ให้มันเดือดสักพักเราก็เอาน้ำส้มสายชูกั่นลงไป แล้วเราก็เอามาน็อกน้ำเย็นนั่นเองค่ะ แล้วเราก็เอามาล้างค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ล้างให้สะอาดค่ะ ตอนแรกเริ่มเราไม่ได้ล้างค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ อีตอนนี้แหละเราจะมาล้างกันค่ะ พวกเห็ดผึ้งนะคะพี่ๆน้องๆค่ะจำพวกเห็ดยางเขาจะเยอะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถ้าเราไม่เอาน้ำส้มสายชูใส่นะคะ แล้วเวลาเราไปแช่เย็นแช่แข็งแล้วเอามาละลายใหม่แล้วมาต้มมาแกงมันก็เป็นยางเหนียวค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเป็นเมือกค่ะยายสนก็เลยไม่ชอบจุดนั้นยายสนก็เลยหาวิธีว่าเออลองเอาน้ำส้มสายชูกันลองใส่ดูว่ามันจะ เป็นอย่างไรมันก็ได้ผลค่ะ ก็ลองเอาสูตรยายสนไปใช้ดูนะคะเห็นไหมพี่ๆน้องๆขาเขาจะได้เห็ดที่ขาวสะอาดมากค่ะพี่ๆน้องๆขา เวลาเราเอามาต้มมาแกงก็มันไม่มีเมือกมียางค่ะมันก็สกินสนิทใจค่ะ เห็นไหมคะขาวสะอาดมากเลยค่ะ ทีนี้เราก็สามารถล้างได้เลยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เห็ดก็ไม่แตกไม่หักไม่ร่วงค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราก็กลายเป็นว่า ล้างง่ายที่สุดค่ะ ถามว่าน้ำส้มสายชูมันไม่ซึมเข้าไปในเนื้อเห็ดหรือคะไม่ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าเราเพิ่งใส่ตอนที่จะเอาออกนี่เองค่ะ เรารีบเอาใส่แล้วเราก็ล้างออกทันทีค่ะยังไม่ได้ซึมเข้าไปในเนื้อค่ะเราล้างออกเขาก็ออกไปแล้วค่ะ ยายสนเอามากินเอามาต้มทีหลังก็โอ้โหพี่น้องเอ๋ยพี่น้องจ๋ามันก็ไม่เปรี้ยวค่ะก็ลองทำดูนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ให้มันเยอะเกินไปค่ะก็ใส่เอาแค่ประมาณนะคะเห็ดเยอะก็ใส่เยอะเห็ดน้อยก็ใส่ไปน้อยลงค่ะ เห็นไหมคะเราได้เห็ดขาวสะอาดมากค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็ลองสูตรนี้เอาไปทำดูนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาตะแกรงเอามาใส่ตะแกรงเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะให้น้ำมันหยด ให้สะเด็ดน้ำแล้วเดี๋ยวเราก็เอามาแพ็คถุงนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะขาวสะอาดมากเลยค่ะ ค่ะยายสนก็ฝากขอบกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ ถ้าหากถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะรักทุกคนรักทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย